วันนี้นะคะเราก็จะเอากากของจุลินทรีย์หน่อกล้วยเนี่ยเอามาใส่ในกระถางของต้นเตยด่างที่เราแยกมานะคะ เตยด่างที่เราแยกมาจากกอเนี่ยเราก็เอามาแช่น้ำไว้ก่อนหนึ่งวันเพื่อให้รากเขาฟื้นนิดหน่อยนะคะ แล้วก็พอได้มาแล้วเราก็เอามาเอาใบแห้งๆเนี่ยออกไปเลย ใบแก่ๆและใบแห้งๆเนี่ยเอาออกไปค่ะ ดึงออกไปเลยค่ะ แล้วเราก็เอากากของจุลินทรีย์หน่อกล้วยที่เราเอาน้ำไปไปทำหัวเชื้อเนี่ยมันจะมีแบบกากมันใช่ไหมคะ เราก็จะรองก้นกระถางค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ เราจะเอาดินที่เราปลูกต้นไม้เนี่ยนะคะ ก็จะมีพวก พวกใบ ใบไม้ พวกใบแห้งๆเนี่ยค่ะ ที่เราผสมดินไว้เนี่ย เราก็จะเอารองก้นไปก่อน แล้วก็โรยไปสักนิดหน่อย แล้วก็เอากากของจุลินทรีย์ใส่ลงไปตรงกลางเลยนะคะ เอาใส่ไปตรงกลาง มันจะเป็นแร่ธาตุอย่างดี เพราะว่าเอ่อมันจะมีธาตุไนโตรเจน มีฟอสฟอรัส มีแคลเซียม เพราะว่าตอนที่เราหมักอะเราก็ใส่กาก เอ่อ ไข่ ไข่บด เปลือกไข่บดลงไปด้วยอะค่ะ นี่ก็จะได้มาเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะคะ บี้บี้ดูแล้วก็เป็นนิ่มๆนะคะ ชื้นๆ ก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็ใส่ดินลงไปอีกนิดหน่อยแล้วก็เอาต้นเตยด่างใส่ลงไปเลยค่ะ ต้นเตยด่างนี่ก็มันก็มีรากติดมาด้วยนะคะ ตอนที่เราแยกมานี่มันก็จะมีรากอยู่ แล้วก็จัดให้มันอยู่ตรงกลางให้ดีๆ เพื่อเขาจะได้ไม่ล้มนะคะ ที่เราต้องใส่กระถางไว้สองกระถางเนี่ย มันสามารถยกไปตั้งตรงไหนก็สวยงาม แต่ถ้าเกิดมันอยู่กับดินที่พื้นดินเลยเนี่ย มันก็จะเป็นกอใหญ่แบบนั้นเลย แต่อันนี้เรามาใส่กระถางเพื่อจะยกไปตั้งตรงมุมไหนของบ้านหรือว่ามุมไหนของสวนก็ได้ค่ะ ก็กบเลยนะคะ แล้วก็กดไม่ต้องแน่นมาก เพราะว่าเดี๋ยวรากเขาจะช้ำ ก็กดพอประมาณพอค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสองกระถางเลยนะคะ คือเอาดินปลูกต้นไม้เนี่ยลงไปก่อน ดินปลูกต้นไม้ก็จะมีพวกใบไม้แห้ง แล้วก็ดิน ดินปลูกที่เราซื้อตามถุงมาเนี่ยค่ะ เราผสมไว้แล้วก็จะมีพวก เอ่อ มูลวัว แล้วก็ใบไม้แห้ง หมักไว้แล้วนี่พอถึงเวลาเราจะเอามาปลูกเราก็เอามาใช้งานได้เลยค่ะ กระถางมันใหญ่เราจะต้องเอา เอาใบไม้เนี่ยรองก่อนนะคะ รูของกระถางเนี่ยมันจะใหญ่มาก งั้นดินมันจะออกหมด เวลาเรารดน้ำดินก็จะพองออกไปหมดเลย ก็ใส่รองก้นไปหน่อยที่มันมีหญ้าหรือว่ามีใบไม้แห้งเนี่ย ทำเหมือนกันเลยค่ะ ทั้งสองกระถาง ไม่ต้องตัดใบออกก็ได้ค่ะ เพราะว่าต้นเตยด่างเนี่ยเขาก็เป็นไม้ที่ทนอยู่แล้ว ตายยาก เวลาเขาฟื้นเขาจะแบบสวย เพราะว่ามีคนนิยมเอาเตยด่างเนี่ยไปทำงานฝีมือ จะพับเป็นดอกกุหลาบ หรือว่าจะพับ เอ่อ เป็นดอกอย่างอื่นๆก็สวยงามค่ะ หรือว่าจะเอาไปทำกระทงก็ได้นะคะ จะสวยมาก นี่เราก็เด็ดใบแก่ๆ ใบข้างล่างแก่ๆที่มันแห้งๆเนี่ยทิ้งไป แล้วเห็นไหมคะ มันยังมีรากอยู่ เราก็ใส่ไปเลยค่ะ เจาะตรงกลางนิดหน่อย แล้วก็ประคองให้ดีนะคะ อย่าให้มันเอียงไปมา แล้วก็เอาดินกบเหมือนเดิม กดลงให้พอประมาณ ไม่ต้องกดแน่นมาก เดี๋ยวรากจะช้ำนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้ต้นเตยด่างที่ปลูกในกระถาง และข้างล่างนั้นเราก็ใส่กากของจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะคะ ก็จะมีตรงนั้น คือเราช่วงนี้เราไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลย เพราะเราก็เหมือนใส่ปุ๋ยลงไปแล้วอะค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็รดน้ำครั้งแรกนี่รดน้ำให้ชุ่มไปเลยนะคะ แล้วก็ไปวางไว้ในที่ที่ร่มก่อนสักอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็เอาไปวางไว้แดดลำไรก็จะฟื้นนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย หรือจะเอาไม้ไผ่ปักไว้เพื่อไม่ให้ต้นเอ็นไปเอ็นมานะคะ คลิปนี้ถ้าท่านผู้ชมเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ และรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ทุกคนทุกคนช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ